อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ นี่น้องโตโน่ค่ะ ทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง อายุห้าเดือนค่ะ หนาๆตันๆ อันนี้ น้องปีโป้ ทายาทสติงเล่ อายุสามเดือน สามสี่เดือนค่ะ อันนี้ที่เด็ด น้องใหม่ ทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของฟาร์มค่ะ ตัวนี้ขอเก็บค่ะ บ่แบ่งเด้อค่ะพี่น้อง เกิดจากแม่มะลิ ที่ทุกคนถามกันเข้ามาหลายๆ ว่าเปิดบ่เปิดบ่ จ่ายลูกสุดยอดเลยค่ะ เค เอฟ สามหนึ่ง สิเอาไว้คุ้มฝูงเอาไว้เช็คงัวค่ะพี่น้อง ตัวนี้ น้องโลตัส กำลังได้เดือนหนึ่ง สาวงามของเราไปเลาะ ค่ำมาก็ให้กินห้ำเสริม ถ้วยสองถ้วย กินดีค่ะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นบ่เหีดนมแม่ แม่ก็สิบ่ผอม เราก็เสริมเข้าไปด้วย ฝึกไว้ อีกหนึ่งเดือนก็จับแยก บ่ให้แม่พันธุ์ผอม อันนี้ปีโป้ หล่อคือกันค่ะ ทายาทสติงเลย์ เกิดจากแม่ฟ้าใสพู้นแม่เพิ่น ลูกแรก บ้องงาม อันนี้แม่พันธุ์ของเรา นี้แม่ยาย่า โยโย่ นี่หนูมะลิค่ะ หัวโล้นธรรมชาติ จ่ายลูกเด็ดๆ พู้นนะ จ่ายลูกเด็ดทุกตัว อันนี้แม่ถุงเงินค่ะ อันนี้ที่เด็ดแม่พันธุ์ ให้ลูกสองตัวแล้วมีแต่ตัวเมีย ตัวที่สองงามแฮงลูกเพิ่น บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เพิ่นไปย่างเล่น น้องโรเซ่ นี่ลูกสาวตัวแรกของเพิ่น น้องลิซ่า จะเข้าสองปีแล้ว กระดูกใหญ่ จ่ายลูกเด็ดๆค่ะแม่ถุงเงิน ขาใหญ่ อันนี้เกิดจากพ่อ เอ่อ ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก น้องเพิ่นเกิดจากพ่อณเดชน์ อย่างสวยเลยค่ะ